<coughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับผม Ferdinand กันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวโปรตีนเวย์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับในราคาเพียงแค่125 บาท เอาล่ะเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูครับ นี่เลยครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับมันของเพิ่งมาส่งได้สดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับและนี่ก็คือโปรตีนเวย์นะครับข้างในจะมีช้อนด้วย โอเคผมจะลองชงกินดูนะครับ นี่ครับเราจะตักกันเลย1ช้อนล้นๆนะฮะ ใส่ลงไป ปึ๊บ เติมน้ำลงไป โอเค300 มิลลิลิตรแล้วครับ เอาละ ปิดฝา วันนี้ผมสั่งเป็นรส Chocolate มานะครับอุ๊ยผมทำผงเวย์6นี่หว่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บแล้วกัน โอเคชงเสร็จแล้วครับ ปิดฝาแล้วเราก็จะเช็คกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการชงเวย์โปรตีนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะเราจะมาลองดื่มกันดูเลยครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับมันไม่หวานมากจนเกินไป สำหรับเวย์โปรตีนรส Chocolate ยี่ห้อนี้นะครับMarwellโอเค สำหรับคลิปนี้ Ferdinand ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ลาก่อน ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับ Ferdinand ด้วยนะครับ สวัสดีครับ